นมไทยอย่าลืม
อ่าได้อยู่ อืมมันสไลด์ไปเข้าแผ่นเพิร์ดจริงๆอ้าวยังได้ ปึ๊บ ล็อกขาตาย เรียบร้อย โอ้ขัดเลย
โอ้ยติดเลย
อืมมือถือเธอถ่ายรูปไปหน่อยได้ไหมเอา เอาอย่าใจดำกับกวินนักเลย
ขอบคุณพี่ปอนนะคะสำหรับหัวใจค่ะ
ถึงกับเคืองเลยหัวก็น่าจะขัดขาหน้า ปึ๊บโอ้โหหน้าขัดขาได้อยู่ นี่เพื่อนๆโอ้โหไงอย่างเท่อีกเหตุผลหนึ่งเลยปึ๊บพี่เป้โอ้โหดูขัดขามาแล้ว อุ้มเพิดไปดอกหนึ่งปึ๊บ
เอ๊บ มาไหมโอ้มา
มาอีกแล้ว ปึ๊บลงไป ขัดหน้าเรียบร้อย ถ้าขัดอย่างนี้ยาว
อ๋อ
อ้าวมา หมุนสวยอื้อหืออย่างหล่อเลยตัว
คุณคุณรอบนี้สำหรับดอกกุหลาบนะคะ
อืมสวยๆเรามาดูการแก้เกม ปึ๊บ โอ้โหโอ้โหส่งเหรียญ พี่เป้สุดยอดเลย โอ้ยพี่เป้สุดยอดเลย